ถ้าจะให้พูดถึงนักเตะสักคนที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่อยู่ในระดับสัปปะหลาดของวงการลูกหนัง ผมเชื่อว่าหนึ่งในรายชื่อที่แฟนบอลแวบขึ้นมาในหัว คงจะต้องมีชื่อของอดาม่า ตราโอเล่ กองหน้าจากวูล์ฟแฮมป์ตันโผล่ขึ้นมาอย่างแน่นอน ด้วยร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อทำให้เขาได้รับฉายาว่าเป็นเดอะฮัลค์แห่งวงการฟุตบอล ซึ่งในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักเบื้องลึกเกี่ยวกับชายที่มีชื่อว่าอดาม่า ตราโอเล่ และก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมเรื่องราวของเขา ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องฟุตบอลจ้ากันหน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ อดาม่า ตราโอเล่ เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปี 1996 ณ แคว้นคาตาลันประเทศสเปน ปัจจุบันอายุ 25 ปี สูง 178 เซนติเมตร โดยเขาลงเล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกให้กับสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันและทีมชาติสเปน โดยอดาม่า ตราโอเล่เขามีพ่อและแม่เป็นชาวมาลีที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในเมืองบาร์เซโลนา ซึ่งที่นั่นเองมันทำให้เขาซึมซับและหลงใหลในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เขายังเด็ก ซึ่งเขาได้รับการทดสอบฝีเท้าที่ลามาเซีย สถาบันเยาวชนชื่อดังของบาร์เซโลนาในปี 2004 และได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนาในทันที ซึ่งตอนนั้นตราโอเล่มีอายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้น อดาม่า ตราโอเล่เป็นนักเตะประเภทที่มีสปีดจัดจ้าน จนเขาถูกเพื่อนร่วมทีมและบรรดาสตาฟโค้ชเรียกว่ายูเซนโบแห่งลามาเซีย ซึ่งในเวลาต่อมา ตราโอเล่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมบาร์เซโลนาชุดใหญ่ได้ในวัย 17 ปี และได้ร่วมฝึกซ้อมกับลีโอเนล เมสซี่ นักเตะที่เป็นไอดอลและต้นแบบในการเล่นฟุตบอลของเขา แต่ด้วยการแข่งขันที่สูงเหลือเกินในทีมบาร์เซโลนาในตอนนั้น ทำให้ตลอดระยะเวลา 3 ปีกับทีมบาร์เซโลนาชุดใหญ่ เขาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ซึ่งตัวของตราโอเล่นั้นรู้ดี ว่าถ้าเขาต้องการที่จะพัฒนาฝีเท้าให้ก้าวขึ้นไปเป็นระดับโลก เขาต้องย้ายออกจากที่นี่โดยด่วน และแน่นอน อดาม่า ตราโอเล่ในวัย 20 ปี เก็บกระเป๋าโบกมือลาประเทศสเปน เพื่อเดินทางไปหาความท้าทายใหม่บนเกาะอังกฤษกับสโมสรแอสตันวิลล่า โดยตราโอเล่เจอความคาดหวังและแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนัก เพราะด้วยค่าตั๋วที่แอสตันวิลล่ายอมจ่ายเพื่อดึงตัวเขามาจากบาร์เซโลนาสูงถึง 10 ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งด้วยแรงกดดันที่เกินกว่าเด็กในวัย 20 ปีจะรับมือได้ ทำให้ฟอร์มของเขาหลุดออกทะเล และไม่สามารถพาแอสตันวิลล่ารอดพ้นจากการตกชั้นไปได้ และนี่เป็นอีกครั้งที่เขาต้องโยกย้าย เมื่ออดาม่า ตราโอเล่ถูกแอสตันวิลล่าถีบหัวส่งให้กับมิดเดิลสโบในปี 2016 ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตราโอเล่เพราะมิดเดิลโบในเวลานั้น คือทีมน้องใหม่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นั่นทำให้เขายังได้ลงเล่นบนลีกสูงสุดประเทศอังกฤษต่อไป แต่มันก็เหมือนกับข่าวเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อในปีนั้นมิดเดิลโบที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ต้องตกชั้นกลับไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง ทำให้อดาม่า ตราโอเร่ต้องจำใจลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพแบบไม่เต็มใจ แต่ในเรื่องราวร้ายๆมักจะมีเรื่องราวดีๆแฝงมาด้วยเสมอ ด้วยลักษณะการเล่นของลีกแชมเปี้ยนชิพที่มีการเล่นด้วยการปะทะกันอย่างรุนแรงทำให้ร่างกายอันบอบบางของตราโอเล่ในเวลานั้น ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นทำให้เขาหันมาออกกำลังกายและเพิ่มกล้ามเนื้อในส่วนที่ต้องใช้ปะทะ จนเขากลายร่างเป็นเดอะฮักในแบบที่ทุกคนเห็นกันในทุกวันนี้ หลังจากที่กลายร่างเป็นเดอะฮัก อดาม่า ตราโอเล่ทำผลงานได้อย่างร้อนแรงให้กับมิดเดิลสโบ โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมด 36 นัด ยิงไป 5 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ ซึ่งจากผลงานที่โดดเด่นของเขากับมิดเดิลสโบ ทำให้วูล์ฟแฮมป์ตันทีมที่เป็นแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพในปีนั้น ตัดสินใจดึงตัวอดาม่า ตราโอเล่ขึ้นไปเล่นบนลีกสูงสุดอีกครั้ง และในรอบนี้ อดาม่า ตราโอเล่ถูกจับตามองและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก จากร่างกายที่แข็งแกร่งราวกับเดอะฮักของเขา ซึ่งปีแรกของตราโอเล่กับวูล์ฟแฮมป์ตัน เขายึดตัวหลักของทีมได้ในทันที และมีส่วนสำคัญที่พาวูล์ฟแฮมป์ตันจบอันดับที่ 7 ของศึกพรีเมียร์ลีกและคว้าตั๋วไปเล่นศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จ ซึ่งในปีถัดมาในปี 2019 ชื่อของอดาม่า ตราโอเล่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกจากแมตช์ที่เขายิง 2 ประตู พาวูล์ฟแฮมป์ตันบุกไปตบแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงถิ่น 2-0 และเขายังพาวูล์ฟแฮมป์ตันทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกได้อีกด้วย โดยในฤดูกาลนั้นในศึกพรีเมียร์ลีก อดาม่า ตราโอเล่ลงเล่นไปทั้งหมด 37 นัด ทำไป 4 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ แต่ในฤดูกาลปัจจุบัน ฟอร์มของอดาม่า ตราโอเล่ดรอปลงไปอย่างน่าใจหาย เมื่อเขาลงเล่นไป 24 นัด แต่ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ในนามทีมชาติ อดาม่า ตราโอเล่เลือกที่จะลงรับใช้ทีมชาติสเปน และติดทีมชาติสเปนชุดเยาวชนมาตั้งแต่ชุด U16 U17 U19 และ U21 และในเวลาต่อมาจากฟอร์มอันร้อนแรงกับวูล์ฟแฮมป์ตัน ทำให้ตราโอเล่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ในปี 2020 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก โดยปัจจุบัน อดาม่า ตราโอเล่ลงรับใช้ทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปทั้งหมด 3 นัด ซึ่งในแมตช์ล่าสุดกับลีดยูไนเต็ด อดาม่า ตราโอเล่มีส่วนสำคัญในการพาทีมเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จ และหวังว่ามันจะเป็นแมตช์ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อดาม่า ตราโอเล่เรียกความมั่นใจของเขากลับมา และระเบิดฟอร์มในร่างของเดอะฮักได้อีกครั้ง สวัสดีครับ